ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานสำหรับพระเครื่องของหลวงปู่ฤทธิ์รัตนโชโต วัดชลประทานราชดำรินะครับ วันนี้ก็ได้กลับมานะครับนำมาลงให้ชมนะครับ ขอพูดถึงในส่วนของวัตถุมงคลที่ไม่ค่อยพบเจอในวงการพระเครื่องนะครับ เป็นวัตถุมงคลชนิดที่นานๆจะเจอทีหนึ่งนะครับ หลายคนหลายท่านอาจจะไม่ทราบนะครับ แล้วก็ตีเก้บ้าง ตีเป็นวัตถุมงคลที่ไม่ทันหลวงปู่ฤทธิ์บ้างนะครับ วันนี้ก็จะนำมาให้ชมนะครับว่า วัตถุมงคลนะครับเป็นตะกรุดจานมือหลวงปู่ฤทธิ์นะครับสองดอกที่ท่านผู้ชมกำลังได้รับชมอยู่นี้นะครับ ว่าดูอย่างไรนะครับถึงเราจะพอทราบว่าเป็นของหลวงปู่ฤทธิ์รัตนโชโตนะครับ ที่หลวงปู่จารนะครับผม ซึ่งผมก็เคยได้ลงคลิปวิดีโอเกี่ยวกับวัตถุมงคลของหลวงปู่ฤทธิ์เอาไว้ในส่วนของรุ่นต่างๆนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นไอ้งั่งเป็นเหรียญเป็นตะกรุดเป็นผ้าผงล็อกเก็ตรูปหล่อรุ่นต่างๆของหลวงปู่ฤทธิ์ก็ลงเอาไว้ในหลายคลิปหลายรุ่นแล้วนะครับผมท่านใดที่เพิ่งเอ่อเข้ามาติดตามนะครับ ก็กลับชมย้อนหลังได้นะครับผมทางช่อง YouTube แต่วันนี้นะครับขอพูดถึงในส่วนของวัตถุมงคลสองชิ้นนะครับ ก็คือตะกรุดนะครับ ตะกรุดของหลวงปู่ฤทธิ์นะครับ ดอกที่หนึ่งนะครับก็คือเป็นตะกรุดจานมือนะครับเราจะสังเกตเห็นตามตัวตะกรุดนะครับ จะมีรอยการกดของปากกานะครับ แล้วก็เราดูอย่างไรนะครับ ถึงจะรู้ว่าเป็นของหลวงปู่ฤทธิ์นะครับ ผมเคยบอกทุกคลิปนะครับ ว่าวัตถุมงคลของหลวงปู่ฤทธิ์สร้างมาเป็นเอกลักษณ์นะครับ จะมีเอกลักษณ์มีที่สังเกตทุกทุกชิ้นนะครับ เพราะว่าครูบาอาจารย์นี่ท่านสร้างด้วยความประณีตสร้างด้วยความตั้งใจนะครับ จะไม่เป็นวัตถุมงคลที่ไปก๊อปปี้ใครมานะครับ อย่างเช่นวัตถุมงคลชิ้นนี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นแผ่นทองแดงเปล่านะครับผม แต่ก็ท่านก็ยังพับหัวเอาไว้นี่ พับหัวเอาไว้ให้เราสังเกตนะครับ ตัดหัวนะครับ ทั้งสองด้าน แล้วก็มีการตอกโค้ดลงไปนะครับ ตอกโค้ดลงไปทั้งสองข้างนะครับ อันนี้ตอกว่าคำตอกคำว่าเสาห้านะครับผม เสาห้า บอกวันเวลาบอกวันปลุกเสกนะครับ ก็คือวันเสาร์ห้านะครับผม ซึ่งเชื่อว่าวันนี้นะครับเป็นวันที่เป็นวันแรงนะครับผม อีกด้านหนึ่งนะครับ จะเขียนว่าหลวงปู่ฤทธิ์นะครับผมนะครับ ตอกคำว่าหลวงปู่ฤทธิ์รัตนโชโตนะครับปลุกเสกเสาห้านะครับผม นี่ก็ยังเป็นเอกลักษณ์นะครับ เป็นวัตถุมงคลที่ แท้แล้วก็ทันหลวงปู่ฤทธิ์แล้วก็เป็นลายมือที่หลวงปู่จารย์นะครับผม จะเป็นวัตถุมงคลที่พบเจอน้อยนะครับ หลายคนหลายท่านนะครับ อาจจะไม่ ไม่ประสบพบเจอนะครับ ก็ไปตีเก๊บ้างไปตีไม่ทันหลวงปู่บ้างนะครับผม แล้วอีกวัตถุมงคลอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ก็คือตะกรุดเงินนะครับผม ตะกรุดเงินของหลวงปู่ฤทธิ์ชิ้นนี้นะครับ ก็ผมได้ไปเจอ สมาชิกท่านหนึ่งนะครับ ได้ลง ลงสอบถาม ในกลุ่มนะครับผมก็ ผมก็เลยได้เช่ามานะครับ จาก กลุ่มหลวงปู่ฤทธิ์รัตนโชโตในทาง เฟซบุ๊ก นะครับผม ซึ่งชิ้นนี้เป็นตะกรุดเงินนะครับผม เป็นตะกรุดเงินของหลวงปู่ฤทธิ์ สังเกตดูได้อย่างไรว่าเป็นพระที่ทันยุคหลวงปู่นะครับผม ก็ดูจากตรงนี้ครับ เป็นรูปถ่ายที่มีการตัดออกมาจากจากฟิล์มถ่ายรูปนะครับผม ด้านหลังนี่จะมีลายกราฟลายเส้นของฟิล์มถ่ายรูปอยู่นะครับผม ไม่ใช่เป็นเอก เอกสารที่ถ่ายมาจากคอมพิวเตอร์นะครับผม ใบหน้าจากรูปนี้ก็คมชัดนะครับ แล้วก็ การเลี่ยมก็เลี่ยมในยุคนั้นนะครับ ยุคปี สองพันห้าร้อย สี่สิบสาม นะครับผม อาจพศอาจจะผิดก็ขออภัยนะครับ แต่เป็นวัตถุมงคลที่หาได้ยากแล้วก็ น้อยที่จะพบเจอนะครับ ในส่วนของราคาก็น่าจะอยู่ที่ หลักร้อยนะครับ หลักร้อยกลางๆนะครับผม ถ้าท่านใดเจอนะครับ ก็ เก็บสะสมเอาไว้ได้นะครับ ด้วยความสบายใจ รับประกันนะครับ แท้แน่นอนนะครับ หรือท่านใด มีนะครับ หรืออยากจะที่อยากจะส่งมาขาย นะครับผมก็ขอ เอ่อ ให้ส่ง รูปแล้วก็พร้อมราคามาทางข้อความนะครับ หรือเบอร์โทรที่กระผมได้ทิ้งเอาไว้ นะครับผม แล้วก็ในส่วนของสมเด็จรุ่นแรกของหลวงปู่ฤทธิ์นะครับ หากท่านใดมีที่จะปล่อย ปล่อยบูชาปล่อยเช่านะครับ ก็สามารถ inbox มาขายทาง ช่องทางติดต่อได้เหมือนเดิมนะครับผม เป็นวัตถุมงคล ยุคแรกๆของหลวงปู่นะครับ ผมก็เก็บสะสมเอาไว้ ด้านหน้าจะเป็น สมเด็จเจ็ดชั้นนะครับ ลักษณะจะคล้ายกับสมเด็จวัดเกศชัยโยจังหวัดอ่างทอง และด้านหลังนี่จะเขียนชื่อหลวงหลวงปู่ฤทธิ์รัตนโชโตแล้วก็มียันนะครับ จะหาองค์ที่สวยๆสภาพสมบูรณ์ยากนะครับ เพราะว่า พระของหลวงปู่นี่สร้างมา อายุการ ก็น่าจะร่วมร่วมสี่สิบ ปีได้นะครับผม สี่สิบห้าสิบ ปี ก็จึงทำให้สมเด็จรุ่นนี้นะครับ ทั้งจะมีการร่อนบ้าง การแตกบ้าง การลานบ้าง เป็นธรรมชาตินะครับผม เป็นไปตาม อายุนะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับผมก็คือสมเด็จฟูจินะครับฟูจิเก้าชั้นนะครับหลวงปู่ฤทธิ์เนี่ย ก็เหลือน้อยแล้วครับ แบ่ง ท่านสมาชิกไปบ้างนะครับ องค์ละร้อยสองร้อยนะครับผม แบ่งไปแบ่ง แฟนเพจไปบ้างนะครับผม ก็เหลือไม่กี่องค์ก็ได้มาเพิ่มนะครับผม วัตถุมงคลของหลวงปู่ฤทธิ์นี่ ดีทุกรุ่นนะครับผมดีทุกรุ่น แล้วก็ ยังเก็บได้อย่างสบายใจนะครับ ยัง ของเก้นี่ น่าจะ มีไม่กี่รุ่นนะครับ เท่าที่เห็นมาก็น่าจะมีเหรียญเหรียญรุ่นแรกนะแมงดาใหญ่หลวงปู่ฤทธิ์นี่ แล้วก็รูปหล่อน่าจะมีมาแล้วครับรูปหล่อรุ่นแรก แค่นั้นนะครับมีสองรุ่นนะครับที่คิดว่าเป็นของเลียนแบบ รุ่นหลังๆมานี่น่าจะยังไม่มีของเลียนแบบนะครับก็เก็บได้อย่างสบายใจนะครับ เพราะว่าวัตถุมงคลของหลวงปู่ฤทธิ์นี่ มีพุทธคุณนะครับ คนไทยคนต่างประเทศให้ความนิยม นะครับผม ให้ความนิยม แล้วก็เป็นพระอนาคตดีนะครับ ว่าวัตถุมงคลของหลวงปู่ฤทธิ์แต่ละอย่างสร้างมานี่มีเอกลักษณ์ อ่ามีเอกลักษณ์ที่ไม่ซ้ำใครนะครับจะ มีที่มาที่ไปมีมวลสารมีพุทธคุณที่ชัดเจน นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับอย่างไรก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามทางช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับผม เพื่อโอกาสหน้านะครับถ้าเกิดว่าได้วัตถุมงคลรุ่นต่างๆนะครับรุ่นที่แปลกตานะครับในส่วนของหลวงปู่ฤทธิ์นะครับที่ยังไม่เคยเห็นยังไม่ เคยประสบพบเจอก็จะได้นำมาลงให้ทุกท่านนั้นได้ รับชม ใหม่อีกครั้งนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ